การไปจับสจ
สจเน
คือมันตลกมากนะ
ค่ะ
คือหมายความวันนี้ผมอุปมาอุปไมยว่าเรือในวางแผนจับปลาวาฬ แต่ไปจับได้ปลากระตัก แต่ว่าพอมาดู พอมาดูแล้วเนี่ยนะครับดูรูปแบบกระบวนการเนี่ยมันเหมือนกองเรือจับปลาทูน่าต้องใช้เรือหลายลำมากนะ
อ่า
นะครับก็คนก็เห็นว่ามันต้องได้ปลาทูน่าแล้ว
อืม
ปรากฏว่าจับไปจับมาเนี่ย ไปคว้าเข่งไอ้ปลาทูคอหักอะ
อ่านั่งหัวคอ
และก็ปรากฏว่าปลาทูคอหักตายแล้วเนี่ยยังยังไม่มีเหลือแต่เข่งว่าเปล่าอะ
อืม
ผมก็ว่าทั้งวันวันนี้นะครับรายการไหนโทรมาสัมภาษณ์ออกรายการสด ผมบอกว่านี่นะครับว่า คุณเนี่ยนะครับโฆษณาใหญ่โต แต่ปรากฏว่าพอไปจับเนี่ย และจับไม่ได้ด้วย
อ่าหนีละ
มาแถลงข่าวก็คือว่าเขาหนีไปแล้ว
อ่า
ในระหว่างทางก็คือ เราจะเข้าไปจับแล้วนะ
ตอนนั้นไม่จับเพราะว่าไปค้นเฉย
เจ้าข้าเอ้ย มันคงจะนั่งรอเพราะว่ามันจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ
ๆค่ะ
แต่ว่ามันมีแรงเหวี่ยง นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการนะครับให้ข่าวล่วงหน้าแล้วว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งจะแถลง จับตัวการ
อืม
ใหญ่
ใหญ่
นะครับเป็นนักการเมืองดัง
แค่ไหน
นะครับไม่รู้ดังขนาดไหน นะครับเพราะว่า มันไม่สมราคาคุย
ค่ะ
นะครับ
ตอนแรกเปิดออกมานึกนึกว่าจะเป็นสสรัฐมนตรี
ให้ ก็ข่าวออกมาอย่างนั้นทั้งนั้นนะครับแต่ดูดูพรุ่งนี้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การเมืองใดๆก็ตามถ้าไม่ตรงไปตรงมา กับประเทศและประชาชน โดยเฉพาะเรื่องการสร้างความเสียหายให้กับประเทศและประชาชนนั้น
ค่ะ
ชนะก็อยู่ได้ยาก นี่นี่ผมผมก็อุปมาอุปไมยให้ฟังเลยว่า นะครับ วันนี้ก็เลยเห็นไหม อาการคนด่าแม่กันทั้งทั้งบาง นะครับมันไม่ใช่เรื่องว่าสจสังกัดพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยบอกเขาลาออกแล้ว เห็นไหม แต่ว่านี่นะครับประเทศมันจะเป็นเครื่องมือของการ ล้อเล่นกับประชาชนไม่ได้
ค่ะ
ประชาชนไม่ใช่เพื่อนเล่นที่มาเล่นกับเรื่องเหล่านี้นะ ทีนี้ก็ดูน้ำหน้าวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับว่ามันมันแป๊ก
อืม
และก็จะนำไปสู่สถานการณ์หลายๆอย่างนะ
อืม
เพราะการปล่อยปละละเลยเนี่ยและคิดว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ย คนก็คิดแบบนี้มาเยอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็ดูว่าวันพรุ่งนี้ที่จะแถลงนะครับว่าได้ขยายผลไปถึงนะ
อืม
คือตอนที่ไปจับเอาไอ้สสพรรคประชาชน เงียบกิ๊บนะครับไอ้เจ้าตัวเนี่ยรู้หน้ารู้ก่อนสองวัน แล้วก็ไปตะครุบตัวที่กรุงเทพไม่ใช่ในพื้นที่เนี่ยเพราะเจ้าตัวเขาประสงค์อย่างนั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
แต่ว่ากรณีอื่นนั้นเนี่ยนะครับประโคมจนกระทั่งให้เขาตั้งหลัก
ค่ะ
นะครับ คือไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยไม่รู้เรื่อง
ตั้งหลักมีเวลาลากิจ
โดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์
ใช่ใช่
นะครับที่จะแถลงข่าววันพรุ่งนี้
อ่า นายทุนใหญ่ นักการเมืองดังภาคอีสาน
อ่ะ ดังขนาดไหนฮะ ให้ว่า ลุ้นกันเกือบตายนะครับ ขนาดไปจับปลาทูคอหัก ตอนออกแบบกองเรือจับทูน่านะครับเรือหลายลำนะครับปรากฏว่าไอ้ขนาดปลาทูคอหักมึงยังไม่มีปัญญาจับได้แค่เข่ง
ค่ะ
ไอ้บ้า คือ คือผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร นะครับว่าคุณจะไปจับใครอย่างไร
ค่ะ
แต่โฆษณาให้ได้ยินทำไม
แต่คนคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ คงอยู่ให้จับหรอกหนีไปแล้วทิศทางเดียวกันหมดเลย
อ่า คือนี่ครับไอ้นี่คือปัญหาของบ้านเมืองนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับ ไอ้ความการจัดสายสัมพันธ์ที่มั่นและก็ผลประโยชน์เนี่ย แล้วก็มันลามเนี่ยไอ้นี่แค่ระดับเล็กๆนะ ถ้าเทียบกับเฉินจื้อเนี่ย นะครับในบัญชีเฉินจื้อเนี่ย ตัวใหญ่กว่ากันมากมาย
อืม
ถามว่าเนี่ยครับก็แค่ระดับนี้เนี่ย เป้าเนี่ยครับคนคิดเป็นสสไปจับสจ อย่าบอกนะพรุ่งนี้เป็นอบตนะเว้ย นะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้าน เพราะเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่บ้านเมืองเขามีความคาดหวังว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ย นะครับจะนำพานะครับสู่นะครับสิ่งที่ดีหลังจากคนไทยเดือดร้อนกับเรื่องนี้มานาน
ค่ะ
เราโกรธกัมพูชานอกจากการลุกล้ำดินแดนแล้วก็คือเรื่องสแกมเมอร์นะ
ค่ะ
และจนกระทั่งนี้นะครับทำท่ากันเอาเรื่องใหญ่โตเนี่ย ผมก็บอกว่าภายในเนี่ยนะครับภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่เห็นหน้าเห็นหลังแต่ผมวันนี้ดูที่กาฬสินธุ์
ค่ะ
นะครับแทบจะ คิดอะไรต่อไม่ได้แล้ว นะครับคิดว่าเลอะเทอะแล้วประเทศนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็มีการดูดูน้ำยาแถลงกันต่อ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าถ้ายังทำกันแบบนี้อยู่เนี่ยอย่าประมาทนะครับอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนนะ
อืม
มันไม่หมูนะ นะครับมันจะกลายเป็นว่าหาดีไม่ได้เลยบ้านเมืองเนี่ย
อืม
คือผมก็มองว่าเนี่ยครับ ว่าอย่าทำให้ประชาชนเขาผิดหวังกันมากกว่านี้
ค่ะ
เพราะที่แถลงมันไม่สมเหตุสมผล นะครับมาแถลงว่าเขาหนีไปแล้ว
ค่ะ
มันง่ายไปไหม
อืม
นะครับมันไม่เหมือนกับโจรลักวิ่งชิงปล้น นะครับ ซึ่ง มันไม่ตรงกับความรู้สึกของคนไทยที่เขามีความคาดหวัง อย่างเอาจริงเอาจังในเรื่องการปราบปราม
แต่การเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดไหมคะคุณจตุพร
ก็จะเป็นตลอดเราก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เตือนสติในเวลาที่เหลืออยู่
ค่ะ
นะครับเข้าใจว่าวันนี้คงฟังด่าแม่กันทั้งวันนะ นะครับไม่ว่ารายการไหนสัมภาษณ์เข้าสาย
ค่ะ
ว่าตลก
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับมาเรื่อง นะครับว่า เมื่อเราต้องการจะคิดอ่านเรื่องการ วาดหวังว่าประเทศเราเนี่ย นะครับเราจะได้มีการพลิกฟื้น ในทุกๆด้าน อย่างมีความหวัง
ค่ะ
แต่การเมืองเนี่ยนะการเมือง นะครับเมื่อปีหกหกมาสองรัฐบาล ซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับต่างก็คิดว่านะครับเขาไปต่อไม่ได้แล้วทางการเมือง
ค่ะ
แต่พอรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยปล่อยเลย ปล่อยเลยนี่นะครับ นี่ไปไปมาเนี่ยจากลำดับที่สามพรรคเพื่อไทยนี่ทำท่าผมว่าเผลอๆแซงทะลุลำดับสองแล้วนะ
อืม
เพราะนี่ครับเขาจัดเต็มเขาพร้อม เขาได้ที่หนึ่งมาตลอดครั้งที่แล้วเพิ่งได้ที่สองอ่ะ
ค่ะ
และนี่นะครับภาคอีสานครั้งที่แล้วก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่นะ ทีนี้ปล่อยให้ชกตามสบายนะครับขึ้นเวทีก็พวกพระพวกพระ ไม่มีใครสู้เขาทุกคนเนี่ย นะครับแล้วก็พร้อมกว่าทุกครั้ง เห็นไหม คือผมก็บอกว่าพรรคการเมืองต่างๆนั้นผมก็ประหลาดว่า คิดอะไรกันอยู่กับสถานการณ์ข้างหน้าเพราะปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้นโยบาย วันละเก้าคนเก้าล้านเนี่ย นะครับซึ่ง อย่างไรมีเรื่องแน่ นะครับจะมีเรื่องเหมือนกับคาสิโนนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับนโยบายนี้กกตเนี่ยครับต้องทักท้วง นะครับอย่างที่พี่นกเขาบอกเข้าข่ายในการพนัน
อืม
มอมเมาประชาชน ซึ่งความหวังนี่ไกลมาก นะครับผมได้นั่งคำนวณเครื่องคิดเลขบอกกับพี่น้องว่า นะครับว่าหมื่นปีเนี่ยได้เพียงแค่สามสิบสองล้านสี่แสนคนเท่านั้น สองหมื่นปีก็หกสิบสี่ล้านแปดแสนคน ยังไม่ครบเลย นะครับต้องรอถึงสองหมื่นปีแล้ววะ คืออารมณ์ความรู้สึกกันแบบนี้เนี่ยครับการคิดนโยบายเพียงแค่ฉาบฉวยเนี่ยและประชาชนซึ่งเขาเดือดร้อน ไอ้นะครับการบริหารประเทศที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนทั่วหน้า พอไปจุดประกายความหวังเนี่ย นะครับไอ้วันละวันละล้านเก้าคนเนี่ย ยากกว่าถูกเลขท้ายสองตัวนะ ยากยากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่อีกนะ แต่ว่าคนมันคนมันหิวคนมันเดือดร้อนนะ ว่าไอ้นี่มันใช่ และเนี่ยนะครับต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งลุ้นว่าเราวันนี้เราจะหนึ่งในเก้าได้ยังไง
อืม
ก็เคยบอกไม่ใช่เหรือว่าการเนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเป็นวิธีการปัญญาอ่อนนะ
<laughs> มีคนเคยพูดไว้ อดีตนายกเคยพูดไว้คนหนึ่ง
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่โคตรปัญญาอ่อนเลยนะ
ค่ะ
และเนี่ยนะครับก็ไม่ยีระ และลีลานี่ครับทำท่าพูดเหมือนกันไอ้เจ้าหนิมก็พูดเหมือนกับเศรษฐาเนี่ยท่าทางอะนะครับตอนเศรษฐาพูดเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นน่ะที่เมืองทองอะ
อืม
ก็เหมือนหนิมพูดอะ
มั่นใจ
โอ้ลีลาท่าทาง เงินหมื่นดิจิตอลเป็นยังไง นะครับ อายุสิบหกปีขึ้นไป คนละหมื่นใช้จ่ายได้รัศมีสี่กิโลแจกกันวันเดียวพร้อมกันทั้งประเทศเฮ้
ไปให้สัมภาษณ์สื่อไม่ใช้งบประมาณแผ่นดิน
แล้วก็นี่ครับก็ไม่เกี่ยวกับการกู้ไม่ใช้งบประมาณแผ่นดิน เป็นยังไงบ้างพี่น้องไม่รู้จักความชิบหายกันบ้างอะ แล้วสุดท้ายไม่ตรงปก แจกเปราะบางสูงวัยห้าสิบเก้าถึงสิบหก ไม่แจก
อืม
นะครับมีเงินก็บอกไปทำนะครับเรื่องอย่างอื่นก่อนเอา
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่า มาครั้งนี้เอาใหม่ลงทุนน้อยแต่ว่าตื่นเต้นกว่า
อืม
คือต้องหาอะไรตื่นเต้นเพราะคนจะจำเรื่องเดิมไม่ได้ไง
ค่ะ
นะครับมันต้องมีนะครับเรื่องใหม่ๆมาหวือหวากันมา เพราะนโยบายครั้งที่แล้วพูดไม่ได้แล้ว ถามว่ากล้าพูดค่าแรงไหมนะ
อืม ไม่ ไม่เห็นนะคะ
นะครับไอ้นี่กล้าอย่างเดียวรถไฟฟ้ายี่สิบบาททุกสายทำทันทีนี่ยังกล้าอยู่
อันนี้คนก็ยังสวนนะคะ ว่าตอนนั้นทำไมไม่ทำ
นะ แล้วเรื่องไอ้ลดค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟฟ้าทำทันทีกล้าขึ้นไหม เติมเงินนะครับไอ้ครบสองหมื่นทุกครอบครัว ปริญญาตรีสองหมื่นห้า นะครับซอฟต์พาวเวอร์ไม่ไปทำแล้วอ่ะ ใช่ไหม คือหลายเรื่องราวลืมแล้วลืมลืมลืม ทีนี้ประเทศเราเนี่ยนะครับ คือการเสนอนโยบายแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลนะเอาละ ก็ไม่มีใครว่านะ แต่ว่าเมื่อเป็นรัฐบาลเนี่ย แล้วก็ไปใส่ในในนโยบายด้วยนะ
ค่ะ
ในนโยบายหนึ่งของรัฐด้วยเนี่ย แล้วไม่ทำแล้วก็ไม่มีมาตรการลงโทษลงทัณฑ์ ก็แสดงว่าวิธีการประกาศนโยบายนั้น เอาไว้เพื่อหลอกลวงคนมีสิทธิ์ทั้งสิ้นเนี่ย
อืม
ก็หลอกลวงประชาชนเอาแล้วยังไงกกตก็ไม่ทำอะไร ข้างหน้ามันก็มีเรื่องใหม่มาหลอกต่อ นะครับก็หลอกกันไปหลอกกันมาอยู่อย่างเงี้ย เราจึงเป็นประเทศโคตรด้อยพัฒนาไง
ตอนแรกกกต.ก็เหมือนจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนภาคส่วนด้านเศรษฐกิจเข้ามาดูว่าไอ้นโยบายนี้มีความเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะ
ก็ก็ได้คณะไอ้กรรมเวรน่ะ มันได้ทำอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม นะครับกกตความเป็นจริงนั้นเนี่ย การเสนอนโยบายนั้นเนี่ย ต้องมีลักษณะของการแก้ไขปัญหาชาติ ไม่ใช่เป็นลักษณะการมอมเมา ตอนดิจิตอลวอลเล็ตไอ้คาสิโน <coughs> ไม่ได้ใช้มาเป็นนโยบายหาเสียงนะ
อ่า
แต่ก็เอาไปใส่มาเป็นนโยบายรัฐบาลเห็นไหม
นโยบายรัฐบาล
ความจริงก็ผิดอีกนะ เพราะนี่นะครับไม่ได้เป็นไปตามที่ประกาศ เป็นพันธะให้ไว้กับประชาชน เหมือนที่มาของเงินหมื่นนะ นะครับแม้ว่าแจกไม่ครบอะแต่ก็ผิดกับที่แจ้งที่มากับกกต
อืม
และกกตก็ไม่ไม่ทำ นะครับไม่ทำห้าอะไรเลย นะครับขอข้ามไม่เอกไป คือหมายความคือบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันอยู่แบบนี้กันกันไม่ไหว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ดูปรากฏการณ์ณวันนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามแต่ละอย่างน่ากังวลกันแทบทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยครับต่างฝ่ายต่างก็ต้องการคะแนนเสียง หาเสียงนี่นะครับเรื่องลืมเรื่องเดิมนะครับเรื่องที่พูดปีหกหก หกเก้าก็ไม่พูดนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็จะยึดแนวทางนี้กันเป็นส่วนใหญ่แต่ผมก็ยังมองว่านะครับระยะเวลาที่เหลือนี้เนี่ยนะครับผมก็วาดหวังว่าประชาชนคนไทยเราเนี่ยเราจะได้หูตาสว่าง
อืม
เพราะนี่นะครับบ้านเมืองที่อยู่ในสภาพอย่างนี้ผมก็รู้ว่ายากนะครับโหวตโนภายใต้ว่าพรรคการเมืองไม่ร่วมเนี่ยมันยากเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับอย่าว่าแต่โหวตโนโหวตไอ้โหวตโหวตละเท่าไหร่มันจะง่ายกว่านะครับที่เคยเล่าให้ฟังไขแสงสุขใสไปปราศัยนโยบายสี่ข้อ
ค่ะ
ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ชาวบ้านบอกอยากจะฟังต่อก็บอกนโยบายมีสี่ข้ออยากจะฟังเรื่องอะไรข้างล่างเลยตะโกนว่าเท่าไหร่
<laughs>
ก็แล้วก็แล้วไปก็แล้วไปมันมีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว
อืม
นะครับไอ้ที่พูดสี่ข้อเนี่ยไม่มีใครอยากฟังหรอกอยากฟังข้อที่ห้าว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะบ้านเมืองเรานั้นเนี่ยครับผมก็ดูว่าหลายเรื่องราวมันเป็นปัญหา
ค่ะ
เพียงแต่ว่านี่นะครับการหาเสียงนั้นคือการทำให้คนมีความจำสั้น
ค่ะ
นะครับพรรคการเมืองก็ไม่จำเรื่องตัวเองคือถ้าอธิบายความจำเรื่องตัวเองคนจะจำเรื่องตัวเองได้ก็จะไปจำเรื่องเพื่อนจำเรื่องพรรคการเมืองอื่นเขาก็กราดกันไป ลองไปดูนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องมาจับกันนั้นเนี่ยเราไว้ใจอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอสนามการหาเสียงเลือกตั้งมันอยู่ในสภาพแบบเนี้ยผมยังไม่เห็นว่าสภาพข้างหน้ามันนะครับมันจะเดินเนี่ยนะครับอย่างอย่างว่าบ้านเมืองเราจะมีอนาคตกันอย่างไรเพราะนี่ถ้ามีพรรคการเมืองบ้าๆเกิดเสนอนโยบายมาแจกทุกนาทีนาทีละล้านทำไงเอาเขาบอกทำไม่ได้เอาก็ไอ้นู่นโกหกก่อนนะ
อา
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเก้าเก้าล้านเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาทำ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเมืองเป็นยังไง
อืม
นะครับเพราะว่าบ้านเมืองมันจะเกิดความเสียหายแล้วท้ายที่สุดประชาชนก็มาต้านเหมือนคาสิโนอีกก็คอยดู
ค่ะ
เพราะนี่ครับประชาชนอย่างที่ผมบอกว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ไขให้คนทุกคนนะครับจากทุกที่สุดไปยังที่คนที่มีความสุขมากที่สุดจะได้นี่ครับขับเคลื่อนนะครับไปพร้อมๆกันถ้าคนทุกข์ที่สุดอยู่ไม่ได้คนสุขที่สุดก็อยู่ไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นความเป็นรัฐบาลไม่ใช่ว่าให้คนสุขวันละเก้าคนจากจำนวนประชากรนี่ครับร่วมหกสิบหกล้านกว่าแล้วเนี่ยนะครับไอแนวนโยบายแบบนี้มันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร นะครับมันจะไปสร้างเศรษฐกิจของประเทศแข็งแรงอย่างไร ที่อธิบายเราจะเป็นกระตุ้นโอ้โหสารพัด บ้านเมืองนี้จะต้องใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ถ้ามาคิดไอ้ตังคุณวันละ วันละเก้าคน
เก้าล้านเก้าคน
คือผมก็ยังมองว่านี่นะครับ ว่าคนที่มีปัญญาเนี่ย นะครับก็ควรจะมีสติปัญญา ที่ให้กับประชาชนให้กับประเทศ ในการที่จะแก้ไขปัญหา แต่ว่านี่นะครับ คนเนี่ยนะครับก็คนบางคนที่ก็ลำบากชักจะชอบฟังลืมเพราะคนไทยนิสัยเล่นหวยเป็นอาชีพเนี่ย นะครับการพนันทุกอย่าง ลืมไปว่าไอ้นี่เป็นเงินของแผ่นดินนะ และก็ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา คนที่เหลือล่ะในแต่ละวันอย่างที่ผมบอกว่าสองหมื่นปียังไม่ครบเลย
อืม
นะครับต้องรอเกินกว่าสองหมื่นปี แล้วพี่น้องนี่นะครับมีอายุสามหมื่นปียังไงไม่ทราบ คือสภาพการเนี่ยนะครับผมก็มองว่า ระยะเวลาถัดจากนี้ไปเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะ
เหรอคะ
ยังยังยังมีเวลา
อา
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของโพลต่างๆนั้นเนี่ย นิด้าโพลเขาจะแม่นเฉพาะกรุงเทพนะ
อืม
นะครับเพราะว่า มันสภาพภูมิรัฐศาสตร์มันเปลี่ยนแปลงยาก
ค่ะ
นะครับ แต่จะไม่แม่นต่างจังหวัด
อืม อันนี้มีการสอบทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ทุก
อา
ก็คือหมายความว่า นะครับการไปสุ่มกันลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
แต่ว่าคะแนนเสียงมันมาจากทั้งกระแส และการบริหารการจัดการ
ค่ะ
นะครับไอ้ที่บริหารการจัดการไม่ถามเนี่ย
อืม
เห็นไหมซึ่งไอ้นี่เขาจะประเมินยาก
อืม
ซึ่งบรรดาคนทำการเลือกตั้งเนี่ย นะครับ ก็นี่นะครับก็ก็มองปรากฏการณ์ไม่ได้เป็นตามนี้เลย
อืม
นะครับเอาในพื้นที่ทั้งในแต่ละในแต่ละพื้นที่ในคะแนนพรรคนี้ได้เท่าไหร่ได้ได้กี่คนนั่นกี่คนเป็นคนละเรื่องของโพล
ค่ะ
นะครับส่วนโพลเนี่ยครับมติชนกับเดนิวก็ยอมรับสารภาพไปแล้ว ว่าใช้ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าครั้งนี้ โพลนี่วัดอะไรแทบไม่ได้เลยกันแทบกันเสียด้วยซ้ำ
คือ คือถ้าบอกว่าโพลวันเนี้ยทั้งราชภัฏสงขลารวมไปถึงนิด้าที่ทำที่นครศรีธรรมราชเนี่ยทำให้เรามองภาพว่าประชาธิปัตย์อาจจะกลับมาในพื้นที่ภาคใต้ชี้แบบนั้นไม่ได้ถูกไหมคะ
คือกระแสนี่ดีกว่าปีหกหกแน่นอน
อา
นะครับแต่ว่าภูมิรัฐศาสตร์ภาคใต้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ค่ะ
เราเป็นคนการเมืองที่เราไปเชื่อตัวเลขกันแบบนี้เนี่ย
อืม
คือเขาเขาสุ่มไปเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะ
แต่ว่าผลการเลือกตั้งมันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
การเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันมันไม่ใช่ว่าพอสุ่มเท่านี้ประเมินได้ผมบอกว่าเขาเนี่ยชัดที่สุด นะครับใกล้เคียงความจริงมากที่สุดก็คือกรุงเทพนะ
กรุงเทพเป๊ะเลย
นะครับแต่ว่าเพราะว่ากรุงเทพมัน
ค่ะ
เนี่ยไงบ้านมีรั้วคอนโดมิเนียมนู่นนี่นั่น มันทุกอย่างมันมันเป๊ะหมด แต่ว่าพื้นที่ภาคใต้นั้นเนี่ย บริบทการเมืองเนี่ยนะครับ คือที่เขาชนะเบ็ดเสร็จนี่แทบจะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์วันที่เขากระแสสูงสุด แต่วันเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย นะครับมันกลายเป็นเป็นคนละเรื่อง คือถ้าคิดตัวเลขตามโพลเนี่ยเขาจะยกภาคเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่า ถามเลยครับถามคนการเมืองภาคใต้เนี่ยมองยังไงก็ยาก นะครับไม่รู้ว่าจะได้ที่สองหรือลำดับสามนะครับภูมิใจไทยกล้าทำ ประชาธิปัตย์รวมกระทั่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็เป็นเขตตะลุมบอลกัน
ค่ะ
เห็นไหม คือผมก็ยังมองว่านี่นะครับ เราก็ต้อง ดูกันแต่ละตอน นะครับเพราะโพลเห็นว่ามันมันเริ่มเริ่มเละแล้วไง นะครับเริ่มเละกับสถานการณ์นี่ต้องขอบคุณเดนิวกับมติชนจริงๆนะครับแม้นเป็นโพลแห่งความสุขกันต่อไป
อืม ๆ
ทีนี้ประชาถามว่าประชาชนเนี่ยบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่า เอาโพลไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะ
อาชี้นำ
เห็นไหม จึงใช้บอทดัมโพล
อืม
แต่ว่ากรณีนี้นิด้านี่ก็อาจจะวิธีโทรไปสุ่ม
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังมองว่านี่นะครับมันจะมาประเมินกับการเลือกตั้งของประเทศไทยนะครับในภูมิภาคแบบนี้ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าเราต้องดูปัจจัยอื่นด้วย
ค่ะ
กระแสดีขึ้นจริง
อา
นะครับแต่ว่ามันดีถึงขนาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย
อืม
คือหมายความว่าเนี่ยครับจะตั้งยังไงก็เอาไม่อยู่
อืม
ผมว่ายังยังยังไม่ใช่อยู่นะขนาด
อืม
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม จัดตั้งยังมี ยังมีอิทธิพลอยู่
นะครับคือถ้าไปมือมือที่เขาดูการเลือกตั้งในพื้นที่เนี่ยเขาจะเห็นตัวเลขคนละแบบ
ค่ะ อา ทีนี้ประเด็นที่ทนายนกเขาได้มีการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ท่าทีที่มันควรจะเป็นมันไม่เกิดขึ้น มันเกิดการฮั้วกันแล้วหรือเปล่า อย่างกรณีบางพรรคบางเรื่องควรที่จะโดนโจมตีกลับไม่โดน หรือแม้กระทั่งการเปิดรายชื่อ แทนที่มันจะว้าวขึ้นมาประชาชนเห็นแล้วว่า โอ้ยตัวนี้เลย แต่กลับสจ.นักการเมืองท้องถิ่น อันนี้มัน มันเป็นสิ่งที่
คือ อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
หนึ่งอาจจะเข้าใจว่านำอยู่ อันนี้เอาคิดก่อน
ค่ะ
สองไม่เห็นอยู่ในสายตาเลย
อา
แล้วก็ปล่อย
อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าฮั้ว
ยังยังยังไม่ได้ปรากฏกันยังไม่ยังยังบอกเบ็ดเสร็จยังไม่ได้
ยังบอกไม่ได้อา ค่ะ
นะครับแต่ดูรายชื่อพรุ่งนี้ที่จะแถลงจับก่อน
<laughs>
ว่านะครับจับได้แค่เข่งหรือเปล่า นะครับถ้ามาเล่าให้ฟังว่าหนีแล้วเนี่ยนะครับผมจะด่าให้ บอกมึงมาบอกกูทำเหี้ยอะไร โทษขอไป